ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญโศกตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปไม่ลาย่ำเข้าป่า นี่นั่นน้อยนอสาวจันเจ้ากังโกซองให้เขาลองกันสะเบิดทุกท่าทุกท่าไว้ทุกท่าทุกท่าเขากินแล้วแม่นเจ้านี้อายคนมองดีคอยเตือนคอยห้ามเจ้าจันคนงามเจ้าเขียดให้พี่เขากินแล้วนี้กังโกพอวอ พอว่าเว้ยพอว่าพอว่าเขาหล่อจังมันสมหัวอกเจ้าตรมสมใจอายเดหัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเดสมใจอายสมใจอาย พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวัน จะใหญ่ ใครเห็นเขาก็แห่งคิดจัง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจก็จังว่าไผ่ กันลาที่ขันนาสารับเด่นคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเว้า อยากเว้าว่าอยากเว้าอยากเว้าให้เธอเศร้าแม่นมนมองไม่อยากสำรองเพราะน้องเก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
ได้นะอย่างเงี้ยถ้าปากว่างอยู่ ก็ได้นะ
โอเคไหมของครู
ตอนจบอะ เอาแบบเดิมแหละแต่ว่าหาอะไรที่มันสะบัด ก็ได้ คราวนี้มันต้องมีตัวที่ lay back ด้วย ก่อน แบ่งเป็นสองช่วงพอใจหรือยังสาวจ้างให้คีบจังหวะไว้เพราะว่าท่อนนี้มันเป็นท่อนเหมือนท่อนเบรกนึกออกป่ะเป็นท่อนฮุกไง
ครับ
คือคนเขาจะเต้นตามใช่ป่ะคือจังหวะพวกนี้มันให้มันโยนเนี่ยแล้วมันจะเด้งเองไง แล้วก็สนใจไอ้สนใจไอ้นี่ lay back มาหน่อย อย่าให้รู้สึกว่ามันลน
ผมใจ
แล้วมาเข้าอันนี้ก็
พอใจ
พอใจ
หรือยังซะ
หรือยังสาวจันทร์
อ๋อโอเคครับ
พอท่อนนี้ มันอย่างเดียวเลยอย่างที่ร้องอยู่ดีแล้วมันจะเลิกรับจังหวะมาข้างหน้านิดนึงช่างมัน เอามันแต่ว่าท่อน lay back ก็ต้องกลับมา lay back ให้ได้ หัวใจช้ำหัวใจช้ำนี่เหมือนกัน
ใจทำ
พอท่อนนี้ก็วาดใหม่พอใจหรือยังก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
หัวใจ
ดีแล้วคือถ้าไม่ซ้ำแล้วอย่าให้มันรู้สึกว่าน่าเบื่อ โอ้ดีไว้ร้องมันดีอันนี้ เอาให้ที่หมอลำร้องไม่ได้สักนิดหนึ่งดิพวกสเกลบลูอ่ะจริงๆตอนจบอ่ะ
ยังไงดีอะครู
ไอ้ตอน เย้มันก็ได้นะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊
ไม่คือที่
ะ
ทำอยู่ดีแล้วเพียงแต่ว่าเพิ่มตอนท้ายนิดนึงให้มันเป็น blues scale นิดนึงไง โอ้ย สมมติอย่างเงี้ย ตอนลูกสุดท้ายอ่ะ เอ้ย สนันนัน เราอ่ะ มา เหลือเจมยังไม่ปักตะไคร้เดี๋ยวเอาไว้ ทีหลังคนอื่นแล้วกัน ขอเช็ค เพลง